ใหม่สุคนธวาทนไม่ไหวหลังหนุ่มกะลาประกาศเตรียมหย่าเมียที่คบมา 27 ปี จากกรณีกระแสข่าวลือว่านักร้องเสียงนุ่มพาเมียน้อยเที่ยวญี่ปุ่นทับรอยเมียหลวง หลังจากนั้นได้มีชาวเน็ตแห่โยงไปที่หนุ่มกะลา นอกจากนี้ยังไปย้อนดูโพสต์คุณจูนภรรยาของหนุ่มกะลาพบว่ามีการโพสต์ถึงเรื่องเมียหลวงเมียน้อยอยู่เป็นระยะ เมื่อคืนนี้ทางด้านหนุ่มกะลาไลฟ์สดชี้แจงข่าวลือมีเมียน้อยผ่านทางเฟซบุ๊กว่า จากข่าวที่เกิดขึ้นขอโทษแฟนเพลงต้นสังกัดและครอบครัว ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังและทำให้ทุกคนเสียความรู้สึกขอน้อมรับความผิดทั้งหมดสถานะกับครอบครัวตอนนี้แยกกับภรรยามา2 ปีอยู่คนละล้านมีการพูดคุยเรื่องหย่าล่าสุดเมื่อ2 วันที่แล้วภายในสิ้นเดือนนี้จะเคลียร์แต่ไม่ขอพูดถึงรายละเอียดอื่นๆเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการทำงานขึ้นเวทีคอนเสิร์ตให้ภรรยา 100% ส่วนเรื่องลูกที่ผ่านมามีเวลาว่างจากงานก็ไปเจอตลอดและจากนี้พร้อมจะดูแลลูกอย่างดีที่สุด ล่าสุดทางด้านนักแสดงสาวใหม่สุคนธวาทนไม่ไหวหลังหนุ่มกะลา ขอโทษทุกคนแต่ลืมขอโทษเมียที่คบมา 27 ปีโดยทางด้านใหม่สุคนธวา ได้โพสต์เฟซบุ๊กพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าขอโทษทุกคนรอบตัวโดยเฉพาะ FC ที่ทำให้ผิดหวังแต่ลืมขอโทษภรรยาไปหรือเปล่าที่ทำให้ภรรยาเสียเวลาไปทั้งชีวิต 27 ปีไม่เห็นมีคำไหนขอโทษภรรยาเลย